ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสี่สิบนะครับ คืนแทบไม่ได้นอนเลยนะครับหลับหลับตื่นตื่น หนาวมากครับ
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่channel ตวยไปดิ้นครับ คลิปนี้จะเป็นภาคต่อจากตอนที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราฝ่าฟันเนินทั้งห้าจนมาถึงลานสนภูสอยดาว แล้วก็กางเต็นท์นอนท้าลมหนาวเป็นเวลาหนึ่งคืน เอาจริงๆก็แทบไม่ได้นอนเลยครับ ในวันนี้ครับ ผมและคุณต้นกล้าจะทำการขึ้นไปพิชิตยอดสูงสุดของภูสอยดาวทำให้เราต้องรีบตื่นมาเตรียมตัวกันตั้งแต่เช้าเลยครับ
ขณะนี้ก็เป็นเช้า วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับ ตอนนี้ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นแล้วครับ หนาวมากเลยครับเมื่อคืน ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มตื่นแล้วก็มาประกอบอาหารกันกินนะครับ มีบางส่วนที่จะขึ้นยอด สองพัน เมตรเลยนะผมได้ยินคาดว่าน่าจะมีผู้ร่วมทางเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับคณะของผมนะครับที่มากันหกคนนะวันนี้ก็จะขึ้นยอดกันสองคนนะ ตอนนี้ครับเรากำลังเตรียมความพร้อมสู่การ ขึ้นสู่ยอดเขาเนาะ มากดน้ำก่อนนะครับสำหรับที่จะ เอาไว้ดื่มระหว่างทางเนาะ ดีนะภูสอยดาวมีตู้กดน้ำบริการให้นะครับ เราก็สามารถ มาหยอดเหรียญได้นะครับ บรรยากาศณตอนนี้นะครับ พี่ครับถ้าขึ้นยอดเขามาพร้อมที่นี่กี่โมงครับ
เจ็ดโมงครึ่งมาอ่ะเดี๋ยวได้ลงทะเบียนไว้เลย
อ๋อได้ครับ
แล้วเจ็ดโมงครึ่งมาที่นี่แล้วแปดโมงเดินเดิน
ได้ครับ
กี่คนครับ
สองคนครับของผม
ได้ได้ได้จองมาแล้วไหมล่ะ
จองไว้แล้วครับ
เห็นไหม
นะครับ หกอง
เราแจ้งมา
หกองศา
ห้าคนยกเลิกทั้งหมดนะครับ ปากถ่ายเราคุยไม่ได้นะเออมันต้องไปสักคนหนึ่ง มันจะได้รู้อรรถรสคุยได้ไงไปเดี๋ยวไปนั่งเออเขาคุยกันโอ้มันเจอ
น้ำร้อน
ตู้กดน้ำของที่นี่จะอยู่ที่ราคาลิตรละ ยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าใครอยากจะใช้บริการอย่าลืมเตรียมเหรียญห้ากับเหรียญสิบ บาทมาด้วยนะครับ
เมื่อกี้เราก็ลงทะเบียนขึ้นยอดเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ให้มาพร้อมกันที่จุดบริการเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ส่วนเมื่อกี้ผมถามเจ้าหน้าที่ว่าเมื่อคืนนะครับอุณหภูมิเท่าไหร่เนาะ เจ้าหน้าที่บอกว่า สามองศา โอ้โห สามองศาแบบ ถึงว่าครับแบบหนาวจนมือชาปวดมือหมดเลยนะครับ ส่วนตอนเนี้ยขึ้นมาหกองศาแล้วนะครับก็ รู้สึกไม่ค่อยต่างกันมากนะแต่ก็ ควันยังออกปากเหมือนเดิม หวังว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วจะอุ่นขึ้นมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป กินข้าวนะครับ แล้วก็เตรียมของเตรียมตัวเนาะเพื่อที่จะมารายงานตัว ขึ้นยอดเขากันต่อครับ นี่ก็คือห้องน้ำของภูสอยดาวนะครับ ของผู้หญิงจะอยู่ข้างหน้านะ ส่วนผู้ชายเราต้องเดินต่ออีกนิดนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ
เดี๋ยวนี้ห้องน้ำภูสอยดาวค่อนข้างที่จะสบายนะครับ เราสามารถเช่าถังน้ำมาเปิดน้ำก๊อกหน้าห้องน้ำได้โดยตรงเลยนะครับ แต่ระหว่างใช้ก็กะปริมาณให้ดีๆแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดน้ำหมดระหว่างที่ยังทำธุระไม่เสร็จเนี่ยยุ่งแน่นอนครับ
เข้าแถวเราฟังคำชี้แจงเตรียมขึ้นยอดเขานะครับ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม สุดยอดสุดยอด สุดยอด
และนี่ก็คือโฉมหน้าของทั้ง สิบสอง ผู้ท้าชิงที่จะขึ้นไปพิชิตยอดภูสอยดาว โดยจะมีเจ้าหน้าที่นำทางอีกหนึ่งคนนะครับ หลังจากถ่ายรูปกันเสร็จก็ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วครับ
ตอนนี้ก็ออกเดินเท้าขึ้นยอดเขาแล้วนะครับ เลยมีเจ้าหน้าที่นำทางนะครับ อุณหภูมิยังไม่มีท่าทีว่าจะอุ่นขึ้นเลยครับตอนนี้ เย็นเจี๊ยบ
และช่วงเวลาที่เราเริ่มออกเดินนะครับ ก็ตรงกับช่วงที่พระอาทิตย์เนี่ยโผล่พ้นยอดเขาพอดีเลยครับ ถือเป็นนิมิตหมายแห่งการเริ่มต้นที่สวยงามมากๆเลยครับ และระยะทางการเดินขึ้นสู่ยอด สองหนึ่งศูนย์สอง นะครับ จะอยู่ที่ สอง กิโลเมตร โดยเฉลี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สาม ชั่วโมงในการปีนขึ้นนะครับ แล้วก็ สอง ชั่วโมงในการเดินลงนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนด้วยนะครับ
อุ้ย
การที่จะขึ้นพิชิตยอด สองหนึ่งศูนย์สอง
เจอต่อ
นะครับจะต้องจองล่วงหน้าแล้วก็ต้องมีเจ้าหน้าที่นำทางนะครับ นักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินขึ้นเองนะครับ เพราะว่าทางเนี่ยเป็นการเดินเข้าป่าที่รกทึบ แล้วก็มีการปีนขึ้นหน้าผาที่สูงชันนะครับ
ชันมากใช่ไหม
ค่อนข้างที่จะอันตรายเลยครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปถึงยอดเขานะครับ เราจะผ่านสถานีทั้งหมด สิบ สถานี จะเป็นป้ายคอยให้กำลังใจเรานะครับ แล้วก็เป็นตัวที่จะบอกว่าเราเนี่ยอยู่จุดไหนของเส้นทางแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกปีนแบบมีความหวังนะ <laughs> มันไม่รู้สึกแบบเดินแบบไร้จุดหมายอ่ะ เออ อย่างน้อยแล้วก็มีป้ายคอยเป็นกำลังใจให้กับเราตลอดทางนะครับ อะไรประมาณนั้น
ตอนนี้เราเพิ่งผ่านสถานีที่หนึ่งมานะครับ ไผ่กงจักร นี่ยังไม่ทันได้ขึ้นเขาเลยเนาะ <laughs> แค่ไต่ ตีนเขานะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีที่สองแล้วก็คือห้วยลึก ลึกจริงๆนะครับ เพราะว่ามันมันลึกลงไปเลยนะครับ <laughs> แสดงว่าที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้นี่มันมีความหมายเลยใช่ไหม ในเส้นทางพิชิตยอดภูสอยดาวนะครับ เราจะผ่านสถานีทั้งสิบ ตอนนี้เราก็อยู่สถานีที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ต้องไต่เชือกลงไปแล้วนะครับ
กลับไปให้หัวเข่าเสื่อมอะ
ต้องใช้ความระมัดระวังมากๆให้มากๆนะครับ
ตอนนี้เราก็เริ่มเห็น ใบเมเปิลแล้ว สีแดง สวยมากเลยครับ นี่ครับใบเมเปิลเต็มไปหมดเลย
นี่เมเปิล เมเปิล
สถานีที่สาม
หนึ่งห้าหกเก้าหก
เมเปิล ตอนเนี้ยพูดถึงเนี่ย เราเดินมานานมากเนาะแต่ระดับความสูงเราเนี่ยต่ำกว่าลานสนอีกเมื่อกี้ผมดูป้ายเนาะ ตอนนี้ก็นั่งพักเก็บแรงก่อนนะครับ หนทางเรายังอีกยาวไกลเมื่อกี้เห็นยอดดอยภูสอยดาวเนาะสูงสูงมาก ตอนนี้เราก็มาถึงสถานี ดงกล้วยป่าแล้วแต่ไม่เห็นต้นกล้วยสักต้นเลย
น่าจะเป็นเมื่อก่อนหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้เขาตั้งชื่อสถานีตามอะไรนะครับตอนนี้อยู่ที่ระดับความสูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า
ข้างหน้าเนี่ยเยอะเลย
อ๋อ อยู่ข้างหน้าใช่ไหม นี่ไงเจอแล้วต้นกล้วย แต่ไม่มีลูกเลยมีแต่ต้น ตอนนี้
รอเพื่อนๆอีก
เราเดินสถานีที่สี่มาสักระยะหนึ่งก็ ถึงสถานี เริ่มปีนเขาแล้วครับที่ระดับความสูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด เมตรนะครับเมื่อกี้คือออเดิร์ฟนะครับต่อไปอาหารจานหลักกำลังมาแล้ว เราจะเริ่มปีนเขาแล้วนะครับ
หลังจากที่โดนหลอกเด็กจนตายใจมาตั้งสี่สถานี ต่อไปคือการปีนเขาที่มีความโหดของจริงแล้วครับ หนทางต่อไปนี้บอกได้เลยว่าทางเรียบเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆ หรือแทบจะไม่มีเลยนะครับ จะเป็นการปีนล้วนๆเลย โดยความชันจะเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า องศา มากสุดก็คือเกือบ เก้าสิบ องศาเลยนะครับ และตลอดทางก็จะมีเชือกที่เจ้าหน้าที่ได้ผูกไว้เพื่อช่วยในการปีนของเรานะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าจับแน่นๆนะน้อง มือหลุดเมื่อไหร่กลิ้งแน่นอนครับ
แป๊บหนึ่งถึงแป๊บหนึ่งถึง
อืม เรามาถึงสถานีที่หกแล้วครับ ที่พักริมผาความสูง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก เมตร ดูว่าเมื่อกี้ที่เราปีนขึ้นมาชันมากเลย <laughs> โอ้โห ดูข้างบนครับทุกคน ปีนล้วนๆหลังจากนี้ <laughs> ไม่มีทางลาบนะครับ สุดยอด ทุกคนครับเมื่อกี้ที่ปีนขึ้นมาชันมากเลยครับ ประมาณเกือบเก้าสิบองศาเลยอะ
ได้ ลายได้สักคำ ได้ ฉันมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย ฉันมาทำอะไร
อึ๊บ
ครั้งเดียวพอใครอยากมาทำ เขาเอาเอาเข้า
ครั้งเดียวพอ
ไปด้วย
เหมือนกันครับ เป็นไงบ้างครับคุณต้นกล้า
สบายสบายครับ
สบายสบายครับ ติ้ง
ทำไมพี่ตั้งเลขเจ็ด
เจ้าหน้าที่บอกว่าที่เราเพิ่งปีนมาเมื่อกี้ครับ
ตั้งเอง
ที่อภิมหาโคตรชันนะครับ
เจ็ดจุดห้าตรงนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นแค่เนินแรกนะครับ ยังมีเนินที่สองอีกนะก็คือเป็นเนินสุดท้ายนะก่อนที่จะถึงยอด นะครับเจ้าหน้าที่เขาบอกมา ข้างบนจะอากาศหนาวมากนี่ ยิ่งสูงยิ่งหนาวใช่ไหม
พร้อมยัง ยิ่งสูงยิ่งเหนื่อยครับ
ยิ่งสูงยิ่งเหนื่อย
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
<laughs> นี่คือผู้ร่วมทางของเราทั้งหมดนะครับ
ยิ่งเร้าใจ
นี่ ไป ยอดเขาอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมเห็นไหม
พี่เจอที่นั่งพักตะโกนได้เลยพี่หนูเริ่มมีแรง
นี่ตรงพระอาทิตย์ เนี่ยคือยอดเขาที่เราจะต้องขึ้นไปพิชิตนะครับ
พี่ขึ้นมาเลยพี่พักพี่กัดฟันหน่อยครับ
ฮะ
ไปทุกคนไปเรายัง
ลุยกันต่อครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีที่เจ็ดแล้วครับ ชื่อสถานีหวายป่ากับที่ระดับความสูง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เมตร เอาไปกันต่อครับ เหลืออีกสามสถานี แปด เก้า แล้วก็สิบ เฮ้ยอีกอึดใจเดียว เจ้าที่บอกว่าถ้าเรา เดินเรื่อยๆครับเราใช้เวลาประมาณ จะถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ แล้วแต่คนเนาะ ตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งแล้วนะครับนี่
เนี่ยอันนี้ลูกสุดท้ายแล้วถึงแล้ว
เรามาถึงสถานีที่แปดแล้วครับ สถานี ทางหมูป่า ที่ระดับความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร อีกนิดเดียวครับ
แล้วพันเก้าแล้ว
อีกไม่ถึงสองร้อยเมตรเราจะถึงยอดเขาแล้วครับ
มีอีกไหมครับ
ทางโหด ยอมรับเลยว่าโหดจริง แล้วเดี๋ยวเราต้องปีนขึ้นโอ้ยนุ่น เราจะพยายามไม่มองขึ้นข้างบนนะครับเพราะมองแล้วเราจะท้อนะแต่เราจะ เดินก้าวต่อก้าวเดินเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงนะครับ คุณต้นกล้ากำลังตามมาติดๆเลยครับ
เชือกน่ากลัวมากมันจะ
เชือกดูเชือกสิครับ <laughs> ยิ่งสูงเชือกยิ่งเล็กโอ้ถ้าถึงยอดเขานี่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยไหมเนี่ย
หนาวไงเชือกหนาว
พอขึ้นตรงนั้นมันจะใหญ่เกิน
อ๋อ
<laughs> เหมือนมาชดผมมาดูดิเมื่อกี้บอกว่าเชือกเส้นเล็กพอมานี้โอ้โห ใหญ่เป็นกำเลย ตอนนี้ก็มาถึงสถานีที่เก้าแล้วครับ ดง เลียงผาระดับความสูง สองพันยี่สิบห้า เมตรอีกแค่ ไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตร เราก็จะถึงยอดเขาแล้วครับ สุดยอด ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
หลังจากตรงนี้ไปก็จะเข้าสู่เขตของหน้าผาแล้วนะครับ ซึ่งเราจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นเท่าตัวเลยนะครับ รวมกับการใช้สติและสมาธิอย่างสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผมนะครับ ต้องคอยให้กำลังใจตัวเองแทบทุกก้าวเลยนะครับ
มาถึงจุดนี้เราจะเริ่ม ทำการปีนหน้าผาแล้วครับ
เอารถมารถ
มาถึงสถานีที่สิบแล้วครับ
หลังใช้สายตามอง
จุดโรยตัวระดับความสูง สองพันหนึ่งร้อย เมตร
ค่อยๆค่อยๆ
หลังจากนี้ต้องใช้ความระมัดระวังมากๆครับ อุ๊ยอุ๊ยพี่ระวังครับ
อือหือเมื่อสักครู่ทำเอาผมใจหายใจคว่ำเลยครับ เพราะว่าพี่ที่อยู่ข้างหน้าผมเมื่อกี้เขา ลื่นจนเกือบตกหน้าผาเลยครับ แต่โชคดีที่มีเชือกกั้นไว้นะครับ
ต้องไปทางไหนต่อเนี่ย ลงยังไงเนี่ย <laughs> มีลื่น
ได้ไหมแจ๊ค อ๋อ
และแล้วผมก็ผ่านจุดที่อันตรายมาได้แล้วครับ ทำให้พอจะโล่งอกขึ้นมาบ้าง และตอนนี้เราก็มาถึงการสอบปลายภาคแล้วครับ สำหรับผู้ที่จะมาพิชิตยอดภูสอยดาวนะครับ หน้าผาเนี่ยคือจุดทดสอบสุดท้ายก่อนที่เราจะขึ้นไปถึงยอด ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะยังไม่มีบันไดไม้แบบที่เห็นในภาพนี้นะครับ จะเป็นการปีนขึ้นด้วยตัวเองโดยที่มีเจ้าหน้าที่นะครับเขาจะเอาเชือกเข้ามาล็อกกับอุปกรณ์ safety ที่ตัวเรานะครับ แล้วก็ดึงเราขึ้นไปนะครับ ส่วนขาลงก็ต้องโรยตัวลงมาจึงเป็นที่มาของชื่อสถานีจุดโรยตัว และในปีนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็เพิ่งจะสร้างบันไดขึ้นมานะครับ เพื่อความปลอดภัยและก็ความสะดวกของคนที่จะมาพิชิตให้ปีนได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็โชคดีเลยครับที่มาปีนหลังจากที่มีบันไดนี้แล้ว แต่ก็ยังมีแอบเสียวอยู่บ้างนะครับ
อ๋อนี่คือลงแล้วเหรอครับลงแล้วครับ โอ้โอ้พี่ก็ลงแล้วเหรอ ลงแล้วครับ โอ้
อืม
ครับ
อุ๊ย
เอา
น่าจะไม่มีที่ยืนแล้วมั้งคะ
หลังจากผ่านบททดสอบทั้ง สิบ สถานีมาอย่างเหน็ดเหนื่อย พร้อมกับความตั้งใจที่จะพิชิตยอดเขาที่สูงอันดับ สี่ ของประเทศไทย ในที่สุดเท้าทั้งสองข้างนี้ก็พาเรามาถึงจุดหมายได้สำเร็จแล้วครับ
น้องว่าบางกล้อง
และตอนนี้ผมก็ได้พาผู้ชมทุกท่านมายืนอยู่บนยอดภูสอยดาวที่ระดับความสูง สองพันหนึ่งร้อยสอง เมตร ซึ่งสูงเป็นอันดับสี่ของประเทศไทยได้สำเร็จแล้วครับ ผมยอมรับเลยว่าเส้นทางที่ขึ้นมาเนี่ยโหดและยากกว่าที่เคยดูในรีวิวมามากเลยครับ ผมว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งความท้าทายสำหรับคนที่รักการเดินป่าปีนเขา ครั้งหนึ่งในชีวิตไม่ควรพลาดที่จะมาต้องมาให้ได้เลยครับ
ตอนนี้ถึงยอดภูสอยดาวแล้วครับ สองพันหนึ่งร้อยสอง เมตร สุดยอด ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาพิชิตภูสอยดาวให้ได้ครับ และข้างหลังนี้ครับก็คือ วิวของลานสนที่เรากางเต็นท์เมื่อเช้านะครับ เราเดินจากนู่นนะครับ เห็นเต็นท์สีส้มๆหลังเล็กๆครับเรียงเต็มเลยครับ แล้วเราก็เดินขึ้นพังบน <laughs> ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
บอกหมวยบอกหมวย
สุดยอด
นี่ตัวเล็กยังขึ้นมาได้เลย
อืม
ผมลองเปิดเครื่องวัดความสูงในนาฬิกาดูนะครับ ก็ตรงกับ สองพันหนึ่งร้อยสอง เมตร เป๊ะๆเลยครับ ขอบอกว่าข้างบนนี้อากาศหนาวมากๆเลยครับ
ยอดภูสอยดาวนะครับ อยู่บนชายแดนระหว่างสองประเทศนะครับ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่ประเทศไทย ไทยแลนด์นะครับ ส่วนตอนนี้ ผมข้ามมาประเทศลาวแล้วครับ เอากลับไปประเทศไทยดีกว่าครับ เอามาลาวอีกรอบนึงครับ สุดยอดสุดยอด เที่ยวภูเดียว สองแผ่นดินเลยนะครับ เหนื่อย ตอนขึ้นมาไม่เท่าไหร่ ตอนลงเนี่ย จะลงยังไง มื้อเที่ยงของเราในวันนี้นะครับ เอามากินบนยอดภูสอยดาว สุดยอด เราทานอาหารกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา จะลงยอดเขาละ เจอที่ลานสนครับ
และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ผมไม่ชอบเอาซะเลยครับ นั่นคือการปีนลงจากยอดเขานะครับ ไม่ว่าจะไปปีนที่ไหนก็ตามแต่ เพราะว่าขาลงเนี่ยครับ เราจะเห็นทุกอย่างที่เราไม่อยากจะมองเห็นนะครับ ต่างจากขาขึ้นที่เรา เดินเดินเดินขึ้นอย่างเดียวนะครับ เราไม่ได้มองเห็นข้างล่างแต่ขาลงเนี่ยเราต้องเห็นข้างล่างนะ ซึ่งมองลงไปเนี่ยทำให้รู้สึกหวาดเสียว โอ้โหแบบใจหวั่นไหวกันเลยทีเดียวครับนี่ขนาดมีบันไดไม้ให้ไต่ลงนะครับ ลองนึกสภาพเมื่อก่อนไม่ออกเลยนะครับ ถ้าผมจะต้องโรยตัวลงเหมือนพี่ๆที่เคยขึ้นไปพิชิตเมื่อปีก่อนๆนะครับ โอ้โห ผมคงจะขาสั่น เป็นเจ้าเข้าแน่เลยครับ
ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา อึ๊บ เฮ้ย ดีนะพี่ อ้ายสุดยอดเก่งมาก ไปต่อ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนทำใจไว้นะครับ ก็คือใครที่จะมาพิชิตยอดภูสอยดาวนะครับ ขากลับเนี่ยเดินเป๋เป็นนกเพนกวินแน่นอนครับ ซึ่งผมก็คือหนึ่งในนั้นนะ เพราะว่าใช้กล้ามเนื้ออย่างหนักแทบจะทุกส่วนทั้งร่างกายเลยนะครับ
ขึ้นเนี่ยตรงเนี้ย บ๊ายบาย บอกลาการปีนเขา <laughs> สำหรับทริปนี้ พ้นขีดอันตรายแล้วครับทุกคน นี่คือสีหน้าของผู้พิชิตยอดภูสอยดาว ก่อนไป ให้ดูหน้าก่อนไปครับ <laughs> ดีดา <laughs> ยังไม่รู้ชะตากรรมนะที่ต้องเจอว่าจะต้องเจออะไร แต่พอไปมาแล้ว ครั้งเดียวพอนะ ยอดภูสอยดาวไม่เอาอีกแล้ว <laughs> นี่เป็น ดอกหงอนนาคนะครับ แต่ไม่บานเพราะเรามาหน้าหนาวครับดอกหงอนนาคจะบานหน้าฝน ถ้าเป็นหน้าฝนนี้ตอนนี้เป็นทุ่งดอกหงอนนาคนี้สวยมากเลยครับเต็มไปหมดเลยเนี่ย หลังจากที่เรา
เธอนั่นแหละ
อาบน้ำเปลี่ยนผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมสำหรับมื้อเย็นแล้วครับ
อันนี้ไม่ได้ร้อนอันนี้นะร้อนนู่นมึงอยู่ต้องไกลด้วยแฮะ
จานนั่นไง เอามันใส่ถุง โอ้โหเอาอันนู้นมา
ตอนนี้เรากำลัง เดินทางไปชม อาทิตย์อัสดงนะครับ หรือพระอาทิตย์ตกนั่นเองนะครับบนภูสอยดาว เมื่อวาน เรามาไม่ทันจุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับเพราะว่า เรายังอยู่เนินมรณะนะเราก็ดูพระอาทิตย์อัสดงที่เนินมรณะนะครับเมื่อวานแต่วันนี้ เราตั้งใจแล้วจะต้องมาให้ได้ครับ แก้ตัวแก้ตัว แต่เสียใจด้วยครับ เมฆ จมเมฆไปแล้วครับ <laughs> นี่เห็นไหมแดงๆส้มๆตรงนั้นอะ ดวงอาทิตย์นะครับเมื่อกี้เห็นเป็นจุดไข่แดงเลย วิวสวยมาก นี่ครับดูบน ดูมันยอดภูสอยดาวนี่ยอด สองพัน สองพัน เมตรเนี่ย ตอนนี้เริ่มมีเมฆมีหมอกปกคลุมแล้วนะครับ <sighs> สวยมาก แต่ตอนกลางวันที่เราขึ้นไปบนยอดนะยังไม่ค่อยหนาวไม่ค่อยหนาวมากนะครับอุณหภูมิประมาณนี้เลยเหมือนตอนนี้เลย
และตอนนี้ผมก็พอเข้าใจแล้วครับว่าทำไมภูสอยดาวถึงเป็นหนึ่งในจุดหมายในดวงใจของหลายๆคน เพราะบรรยากาศที่เห็นรอบๆเนี่ยครับ ยิ่งช่วงที่แสงน้อยๆเนาะอย่างช่วงเช้ากับช่วงตอนเย็นที่พระอาทิตย์ตกเนี่ยครับ มันสวยมากๆเลยครับ แล้วองค์ประกอบของภาพที่ทำให้ดูสวยยิ่งขึ้นอย่างต้นสน แล้วก็ฉากหลังที่เป็นยอดของภูสอยดาวที่มีเมฆเริ่มปกคลุมในช่วงเย็นนะครับ มันเป็นภาพที่โอ้โหแบบสะกดใจมากๆเลยครับ แนะนำจริงๆเลยครับ ถ้ามีโอกาสนะครั้งหนึ่งในชีวิตอยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่จริงๆครับ
เฉยๆมาก ไม่เจ็บไม่ปวด
ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที สามสิบสองวิ เรากำลังรอที่จะเคาน์ดาวน์ในเวลาเที่ยงคืนในวันนี้ครับ
กี่องศาแล้วตอนนี้
ตอนนี้ไม่รู้กี่องศาแต่ที่รู้ๆคือหนาว ขึ้นปีนี้ลงปีหน้านะครับ
และตอนนี้เราก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญแล้วครับ เราจะมานับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ พร้อมกับส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากในปีนี้นะครับ ปีนี้สอนให้ผมกล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซน ไปผจญภัยและไปทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน เช่น การไปปีนเขาและทำช่อง YouTube สอนให้ผมกล้าที่จะเอาชนะในสิ่งที่ตัวเองกลัว เพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายหรือความฝัน สอนให้เราเอาชนะใจตัวเองและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆ และทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ขอบคุณที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ในอะไรหลายๆอย่าง และเติบโตเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น สวัสดีปีใหม่ครับ
ได้แล้วมั้งน้ำอ่ะ
มื้อเช้าแรกแห่งปี พร้อมกับแสงแรกแห่งปีครับ มาม่าครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่หลักชายแดนเขตไทยลาวนะครับ มองไปทางไหนก็มีแต่ต้นสนนะครับ นี่สวยมากเลย แล้วก็ด้านหลังก็เป็นยอดภูสอยดาวนะครับเนี่ยซึ่งพระอาทิตย์ก็เพิ่งขึ้นเมื่อสักครู่นะครับ ปกติพระอาทิตย์ขึ้นนะ ถ้าตามเวลานะมันก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆเพราะว่ากว่าพระอาทิตย์จะขึ้นจากยอดเขาภูสอยดาวนะครับ มันก็เกือบเกือบแปดโมงแล้ว นี่ครับเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นพิชิตภูเดียวเที่ยวสองแผ่นดิน หมายความว่านี่ครับเป็นหลักเขตแดนนะครับ ระหว่างประเทศไทย ถ้าผมเดินอ้อมมาฝั่งนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเขตของสปปลาวแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับนี่
มาตัวเปล่านะครับ ไม่มีพาสปอร์ตนะครับ ข้ามแดนมาประเทศลาวเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าแล้วผมก็จะกลับ ไปประเทศไทย นี่ตอนนี้กลับมาประเทศไทยแล้วนะครับ
ภูสอยดาวเป็นอีกหนึ่งที่ที่ทำให้ผมรู้สึกแบบประทับใจมากๆ และถ้ามีโอกาสนะครับ ผมจะกลับมาที่นี่อย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอขอบคุณผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับ และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็เปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดที่จะรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และหากใครมีประสบการณ์ดีๆ อยากจะแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ และพบกันใหม่กับตวยไปดิ้นในการผจญภัยครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ